ทุ่นแล้ว
ครับพี่มินครับอย่าลืมครับต้องขอขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับท่านนายกสมชายเพ็งประสิทธิพงศ์ครับและก็ขอขอบคุณท่านผอ.ธนวัฒน์สุขุมพันธ์พิพัฒนาครับท่านผอ.รพ.สต.บ้านม่วงมูลคดีได้ให้เกียรติมารับชมรับเชียร์ด้วยกันครับ ขอขอบคุณท่านผอ.สมหมายบุญบกด้วยครับ
ครับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้นำที่ดีครับพ่อบ้านพ่อเมืองที่ดีครับขอเสียงปรบมือให้ ทุกท่านหน่อยครับ
ครับขอขอบคุณท่านผอ.สมหมายบุญบกครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไก่เสด็จครับให้เกียรติมารับชมเหมือนกันครับ มาดูครับ หญิงลีซี สาวสวยนครไกล จ๋า นางสาวบานเย็นจ๋า
จ้า
เรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะ
ลงไปแล้วครับ
กรรมการจุดปล่อยขาเรียกสาวสวยนครไกลด้วยนะคะกับนางสาวบานเย็นด้วยค่ะ
จ้า ค่ะ
ก็ นะครับโอ้ยก็ต้องนะคะในประเภทหญิงลีกสายสี่นะคะเที่ยวที่5นะคะพี่มิขา
จ้า
สาวสวยนครไกลค่ะกับนางสาวบานเย็นค่ะเรียนเชิญเข้าเทียบทุ่นด้วยค่ะอุ้ยถ้าแบบเสียงผู้หญิงนะครับ เข้าเทียบทุ่นแบบเร่งขึมแบบเร่งขึมนะครับเรือทั้งสองลำเข้าเทียบทุ่นแล้วค่ะอย่างนี้
เราจะดุมากก็ได้เนาะเพราะว่าเป็นประเภททีมหญิง
อ๋
เดี๋ยวเขาจะตกใจ
อดุมากไม่ได้นะครับดุมากไม่ได้โอเคค่ะ
เดี๋ยวดุมากไม่ได้ ครับ ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเอาแบบอ่อนช้อยหวานเย็นนะคะ ครับมาดูกันซิว่าหญิงลีกสายสี่เที่ยวที่5สาวสวยนครไกล สาวสวยบานเย็นนางสาวบานเย็นนะครับ มาดูครับนางสาวกับสาวสวย เป็นยังไง ทั้งสองลำสาวเจอสาวเหมือนกันนะครับ
อีกลำหนึ่งก็คือสาวน้อยส่วนอีกลำหนึ่งเป็นนางสาว
ครับน่าจะ ใหญ่แล้วนะครับน่าจะแบบรุ่นใหญ่แล้วนางสาวกับสาวน้อยสาวน้อยก็รุ่นแบบรุ่นลูก
รุ่นลูก
นางสาวก็รุ่นแม่อะไรอย่างน่ี้ครับ
ใช
มาดูกันครับ บริเวณจุดปล่อยครับพบ เรือแล้วครับในชุดสีชมพูครับในร่องน้ำแดงน่าจะเป็นนางสาวบานเย็นครับโอ้โหบานเย็นจริงๆด้วยพี่มิ้นเพราะว่า ชุดสีชมพู
ค่ะเรือทั้งสองลำได้เข้าเทียบทุ่นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจังหวะนี้
สาวน้อยนครไกลนี่ก็ ทาแต้งผัดหน้าผัดตาเขียนคิ้วเสร็จสับเรียบร้อย
โอ้โห
วางตะกร้าหมากไว้ข้างฝั่ง
ไอ้ วางตะกร้าหมากไว้ข้างฝั่ง
แล้วก็บรรจุฝีพายลงไป
โอ้
ส่วนนางสาวบานเย็น หลังจากเมื่อคืนอ่านหนังสือทำกันบ้านเสร็จเรียบร้อย
อ๋อครับ
ก็พร้อมที่จะทำการแข่งขันเช่นเดียวกัน
ครับ โอ้ระวังนะครับ
มาดูซิว่า
สาว
ผู้หญิงพายเรือผู้หญิงยิงเรือแพ้ผู้ชายหรือไม่
ครับ
มาดูซิว่า สาวน้อยนครไกลจะวาดลวดลายจะโปรยเสน่ห์ได้หรือไม่น้องเจ
เรือออกมาแล้
โอ้มาแล้วครับพี่น้องที่เคารพครับหลังจากฟังเด็กๆภาคผ่านไปเรื่องนี้มาฟังภาคสนามมาฟังภาคสนามในขณะที่พวกอาจารย์ส่วนใหญ่เป็นเรือภาคเข้าลงมาแล้วมาดูซิว่าสาวน้อยนครไกลสาวน้อยนครไกลอยู่ร่องน้ำนักเริ่มผายเปิดระเบิดเถิดเถิดไต่หัวเริ่มของนายฐานเริ่มจะส่งกันว่านางสาวบานเย็นนางสาวบานเย็นบอกว่าถามได้ถามเริ่มสติเรียบร้อยแล้วมาฟังกันว่าเที่ยวนี้ตาคนตาเปิดตาคนตาพ่อสาวไว้สาวน้อยหรือว่าสาวโสดในนามของนางสาวบานเย็นเริ่มจะตีแรงแสงตีเริ่มจะตีแต่จะหนีได้หรือไม่ได้
ว เอาละว่าจะหนีได้หรือไม่ได้สาวน้อยนครไกลบอกว่าวางตะกร้าหมากไว้ข้างฝั่งจะรีบไปเขียวหมากจะกลับนางสาวมาเย็นเพิ่งทำการบ้านอ่านหนังสือเสร็จว่ายังไงตอนนี้สาวน้อยนครไกลบอกว่าจะตามได้หรือไม่ได้ว่ายังไงนางสาวมาเย็นหนี
สาวน้อยตีสาวน้อยตีสาวน้อย
หนี หนี
สาวน้อย
หนี
สาวน้อย
หนีแล้วก็
แล้วก็ไหลเข้า
เซ
เส้นใช่
ใช่ ครับกรรมการบอกว่าเห็นระดับแบบนี้ไม่ต้องคิดมากเลยยกธงสีน้ำเงินให้แก่เรือ สาวน้อยนครไกลครับในร่องน้ำน้ำเงินครับ
ค่ะเรือคู่ต่อไปนะคะก็จะเป็นเรือ ลูกสาวพ่อพันธุ์ในร่องน้ำน้ำเงินแล้วก็เจ้าปู่หนึ่ง
ลูกสาวพ่อพันธุ์กับสิงห์นาวาครับ
ขออภัยนะคะ
ครับ เที่ยวที่หกนี้ผู้บรรยายรุ่นใหญ่ขออีก นิดหนึ่งขออีกเที่ยวหนึ่งครับ ในหญิงลีกสายสีเหมือนกันครับลูกสาวพ่อ พันจ๋ากับสิงห์นาวาจ๋าลูกสาวพ่อพันนี่บอกว่าคุณพ่อส่งมาเลยพ่อพันบอกว่าสู้ๆนะลูก เป็นกำลังใจให้
สิงห์นาวานี่เจ้าของฉายาพยัคฆ์ลายไม่มีวันตาย
ครับ
สิงห์ลายแห่งกุดไก่เสนียด
ครับ
คือลูกสาวพ่อพันครับ
มาดูครับ พยัคฆ์หลายไม่มีวันตาย สิงห์นาวา แต่ถ้าเป็นแบบของทางอะไรนะครับพี่เอก
ครับ
นรสิงห์88
เทพนรสิงห์88ที่เป็นเรือดังจากเสาให้
อ๋อ เสาให้
นะครับ ฉายาเดียวกัน นะครับ
พยัคฆ์ร้ายไม่มีวันตาย
ใช่
สิงห์นรสิงห์ 88
นี่ก็คือเป็นเรือดังเรือดีของภาค ก็เป็นเรือจากภาคกลางนะครับเจ้าของฉายานี้ เป็นเรือดังเรือดีที่
ครับ
ฟัดกันนะครับในสนาม สตึกนะครับเมื่อครั้งที่ผ่านมา
ครับ ครับ
คู่ปรับตลอดกาลนั่นก็คือเรือจากกองทัพเรือนั่นคือเรือเจ้าแม่ ประดู่ทอง
ครับ
นั่นเอง
เอาครับมาดูกันดีกว่าลูกสาวพ่อพันธุ์กับสิงห์นาวาครับพยัคฆ์ร้ายไม่มีวันตายแห่งกุดไก่เสดียดสิงห์ นาวา เจอกับลูกสาวพ่อพันธุ์บอกว่าวันนี้พ่อพันธุ์ส่งมายอมไม่ได้ถ้าเกิดว่าแพ้เดี๋ยวพ่อจะไม่ให้เข้ามา
เดี๋ยวพ่อจะไม่ให้ค่าขนม
เดี๋ยวพ่อจะไม่ให้ค่าขนม ครับ กรรมการจุดปล่อยเรียกเรือกันทั้งสองลำ กรรมการจุดเส้นชัยก็พร้อม บอกว่าพี่จ๋าปล่อยมาเลยผมพร้อมยกธงเต็มที่ ตอนนี้ท่านประธานก็รอรับชมรับเชียร์ครับท่านรับเชียร์ไปได้5 เที่ยวแล้วครับ ครับ ขออนุญาตครับลูกสาวพ่อพันจ๋า มีคนอัดฉีดท่านแล้วนะครับ500 บาทครับ
สุดยอด เต็มที่นะครับลูกสาวพ่อฟันครับ สิงห์นาวาครับยอมหรือไม่
โอ้ยสิงห์นาวาผู้จัดการเรือบอกว่าเดี๋ยวจะให้10,000เลยถ้าชนะ
โอ้ มันสิบุไรขายเขาวะ
โอ้ยจะไม่ได้ขายเข่าดิยกไปครับไปก่อน มาดูครับลูกสาวพ่อพาที่อัดฉีด500 บาทมีกำลังใจเลยหรือไม่แต่ถ้าเกิดว่าสิงห์นาวาชนะ อุ้ยผู้จัดการเรือนี่น่าจะ ให้เลยนะครับประมาณ 10,000 บาทนะครับวันนะว่าไว้ก็หลับเพื่อเขาให้อีหลีถ้าได้จริงๆก็แบ่งผมด้วยนะครับ
จาก200
ครับจาก สัก200ก็จะ เอาคนละพันกันไป ครับลูกสาวพ่อพันว่ายังไง
ก็เทียบทุนลำหนึ่งนะครับลองน้ำเงิน
ครับรอสิงห์นาวาอยู่
ครับก็วันนี้น้องเจ
ครับ
ตัวผมเองนะครับก็อยู่ที่อำเภอจอมพระนะครับอยู่โซนทางนู้นนะครับก็วันนี้ได้รับเกียรตินะครับให้มาช่วยนะครับกับหนูๆน้องๆนะครับขอบคุณนะครับท่าน
โอ้ ครับ
ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับท่านคณะครูนะครับที่ส่งน้องๆนะครับหนูๆนะครับที่เป็น บุตรหลานที่เป็นนักเรียนของท่านนะครับให้ได้โชว์ศักยภาพได้เต็มที่นะครับเนื่องจากว่าพวกเรานี่มีการฝึกฝนมาเยอะแต่ว่าหลายสนามในจังหวัดสุรินทร์
ครับ
ก็ เนาะ ไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็ไม่ค่อยให้หนูๆน้องๆนะครับเข้าไปบรรยายนะไปบรรยายนะครับส่วนมากจะใช้คนจากต่างพื้นที่มีสนามนี้ครับ สนามกุลไกรเสนียดนะครับที่เห็นความสำคัญนะครับแล้วก็ อนุเคราะห์ให้หนูๆน้องๆได้มีพื้นที่ได้มีโอกาสในการบรรยายได้โชว์ฝีไม้ลายมือ และได้ฝึกฝน
ครับ
ในการแข่งขันครับ
ก็ต้องขอขอบคุณพี่มินครับได้เกียรติเดินทางมาจากอำเภอจอมพระเลยครับแล้วก็มาคอยดูน้องๆครับผมจะบอกได้ให้นะครับพ่อแม่พี่น้องตอนที่ไปจังหวัดน่านนี้พากันเทน้องๆนี่ครับประมาณจนถึง3
ว่า
ทุ่ม 4 ทุ่มเลยนะครับกว่าจะได้ไปนอนนะครับ
ก็
แล้วก็
สนามล่าสุดนี่วัดโพพฤกษาราม
ครับ
น้องแคทนะครับน้องปามี่แล้วก็พวกเราทั้งสองคน
ครับ
ได้มีโอกาสไปบรรยายด้วย
ครับตอนที่อยู่จังหวัดน่านนะครับพี่มิ้นนี่
นะครับ
พากันซ้อมอย่างหนักครับน้องแพทนี่หากผิดปุ๊บนั่งร้องไห้เลยบอกว่าตัวเองได้ผิดพลาดไปแล้วแต่ทางเราก็ปลอบใจว่าไม่เป็นไรผิดเป็นครู ฝึกฝนเอาใหม่
น้องแพทบอกว่าขัดผิดเป็นคู่หนูคงได้เป็นผอ
คนไหน
บอกเป็นอย่างครับครับเรือเที่ยวนี้เปาะทุนนิ่งแล้ว มาดูซิว่าล่องน้ำน้ำเงินครับในน้ำของลูกสาวพ่อพันครับเจอในน้ำสิงห์นาวาพยักหลายมามีวันตายสิงห์หลายแห่งกุลกันชนะขอยาเรือ ออก มาละจ้า
เอาละไว้ออกมาแล้วพ่อพี่น้องว่ายังไงลูกสาวพ่อพันอาชีพไป500 บาทว่ายังไงลูกน้ำน้ำเงินเจอกับสิงห์นาวาในร่องน้ำแดงสิงห์นาวาบอกว่าเข้าเส้นชัยคุณได้ 10,000 บาทจากผู้จัดการเรือของคุณทันทีแต่ว่าลูกสาวพ่อพันบอกว่าแหม คุณจ๋าคุณอย่ามาเหยียดหยามฉันฉันไม่ยอมให้คุณไปง่ายๆพี่น้องว่ายังไงตอนนี้มาถึงกลางสนามจะปล่อยให้พี่มิ้นได้บรรยาย
เอาละไว้ทุนสุดท้ายปลายสนามดูสิว่าพยัคฆ์ร้ายไม่มีวันตายในนามของสิงห์นาวาสิงห์นาวาได้ท่าได้ถึงตามปีกแถวนั้นจะสัตตตีกันไปลูกสาวพ่อพันบอกว่าได้รับแรงเชียร์จากผู้จัดการทีมอาชีพ500 บาทเราจะมีแรงเชียร์มาสิงห์นาวาจะแสงแล้วนาวาเราจะแสงแล้วนาวาจะแสงนาวาจะแสงนาวาจะแสง
เข้าเส้นชัย
แม่ คู่นี้ขออนุญาตใช้วิดีโอตัดสินครับ ขออนุญาตใช้วิดีโอตัดสินครับ
คู่ครับ ครับขออนุญาตใช้วิดีโอครับสักครู่ ครับขออนุญาตครับหลังจากดูจอมอนิเตอร์ครับเรือที่ชนะได้แก่เรือ สิงห์นาวาในร่องน้ำแดงครับเรือเชิญไปรับเงิน10,000